อ่ะ
เอาเคลื่อนอยู่ตัวเคลื่อนเคลื่อนไหวอยู่ แต่ว่าหลังจากที่แม่น้องพุ่มมาบ้านเมื่อวานนี่เนาะ
ครับ
มาให้สัมพงสัมภาษณ์อ่ามาว่าฝันดีทันทีนะ
ครับผม
เนาะ ที่เขามาก็จะให้ว่าเป็นอีหยังเป็นอีหยังล่ะเป็นสัญญาณดี
ครับ
เกี่ยวกับตัวเลขน้องพุ่มนี่แล้วเนาะ
แมนแมน
เอ่อสำหรับคลิปก่อนก็ลงน้องพุ่มไปแล้ว คลิปนี้ก็สิมาเว้าถึงในส่วนของเลขพญานาค
ครับ
เลขพญานาคก็มีผู้ติดตามหลายเด้งวดวันหนึ่งก็เข้าเด้
แมน
ศูนย์เจ็ดจังๆเลยวันทองงวด
หลังจากที่ลงคลิปไปเลยพญานาคนะกระแสเริ่มกลับมาคือเก่าแหละ
เออเลเลขพญานาคนี่เนาะ
ครับ
มานี่ผู้ใดก็ให้คำตอบบ่ได้ดอกเพราะว่าผมก็บ่ได้ติดต่อบ่ได้คุยอีกเที่ยหน้าก็บ่ได้คุย
ครับ
มีตั้งแต่ใจบุญ
อืม
อ่า เป็นผู้ถ้าตามให้อยู่
อืม
อ่าผู้ถ้าเว้าถ้าคุยเขาคนบ้านเดียวกันนะ
โอ้ คือว่าไปถามมาไอ้มืดเขาเขาก็ไปถามมามื้อเช้านี่บ่
เขาว่า เอากับเมื่อเช้านี่แหละ
ค่ะ
อืม
เออเฮากับรุ่นน้ำเพื่อกันว่า เอ๊ะพระเจ้าที่ได้ตัวใดมีการคาดเคลื่อนอีหยังบ่จังซี่นะแต่ว่าก็คือว่าเขาเจ้าเน้นย้ำมาแล้วบ่
ครับ
เน้นมาแล้ว
เน้นมาแล้วแม่นบ่
ค่ะ
ว่าจังไดล่ะเพิ่นว่าจังได
เพิ่นวางไหนเพิ่นฝันวางไหนจังได
เพิ่นก็อันที่แรกเพิ่นอันนี้ล่ะปู่มาบอกอ่าเจ็ดเก้าศูนย์ว่าซั่น
อันนี้คือเป็นปูมาบอกเลยบ่
ค่ะปู่มาบอกแล้วก็รอโค้งสุดท้ายอีก
อืม
ให้มาแล้วเม็ดเดียวก็คือเจ็ดเก้าศูนย์
คือเพิ่นได้เว้าให้ฟังบ่ว่าความฝันเพิ่นเป็นในลักษณะใด
โอ้ยฝันที่แรกแล้วว่าเราอ่ามันเป็นฝันว่าที่แรกน่ะคนคนมาเต็มเฮียนอยู่มากินข้าวคล้ายๆว่าเราเราได้เลี้ยงอาหารคนน่ะเต็มอยู่ว่าซั่น
ครับ
ค่ะบัดนี้บัดนี้ก็สิเป็นเลขคือเก่าล่ะเลขลอยมาคือเก่าจังซี้แหมจ้ะ
อืม
ปู่มาบอกให้เดี๋ยวอันเลี้ยวขึ้นไปบัดนี้เห็นชัดเลยว่าซั่นว่าเป็นเจ็ดเก้าศูนย์ค่ะ
อ๋อ
เจ้าศูนย์เอ้าอย่าลืมมางวดนั้นเด้อย่าลืมมางวดที่แตกสามตัวของเลขพญานาคนี่เห็นร้อยมากคือกันเด้
แม่น เห็นรอย
เห็นรอยมากคือกัน
หลังจากหันมากับบ่ร้อยอีกจักเทีย
อืม
เออมาประกอบกันครับ อ่าแม่คู่
ครับ
อ่าแม่คู่ส่งน่ะ
ครับ
บอกว่าเลขพญานาคตอนสีมาอีกเพิ่นวางซั่นเด้
โอ
อ่าคือคือเขาแปลใจความนะ
้ ครับครับ
เขาแปลใจความอ่ะคือเลขพญานาคสีมา ตอนนี้หนีมาจากเขาจับยังบ่ได้
ครับ ครับ
จับอ่าพญานาคที่หนีมาบอกไอ้แซมนี่เห็นบ่
ครับ
หนีมาตอนนี้ยังลบลี้อยู่วันต่อไป
โอ
ว่าไงก็คือพญานาคต่างดาวอยู่ตอนนี้ก็ได้หนีหนีอยู่ก็แต่ว่ากันนั่งหนีจับหาบ่พ่อเขาเจ้ากำลังค้นหากันยังไงในเมืองบาดาลเดี๋ยวนี้
้ โอ้ ครับ โอ
เออ้ อย่าได้ส่งคนมาตามหา แต่ว่าคันก็ส่งมาเดี๋ยวนี้หนีจนได้บอกเลขไอ้แซมล่ะไป
ครับ
เออหนีจนได้มาบอกเลขตัวร้อยมานี่แหละนั่นบ่
ที่เว้าอยู่นี่คือความฝันดินี่
แม่น
แม่นบ่นี่ที่เว้าอยู่นี่
ใส่ บ่แม่นตอนแม่ครู่ส่งตัว
โอ้เพิ่นส่งแต่
อ่า จ้ะตอนตอนปู่ดำลง
อ่าผู้ดำล้ง
อ่าโอ
ทั้งทั้งที่หนูยังบ่ได้เว้ากันกับแม่ครูเลยได้มื้อนั้นน่ะ แต่ว่าปู่ดำที่เขาโทรสัมภาษณ์ปู่ดำน่ะ
อ๋อแม่ครับ
ที่ปู่ดำอ่าวิดีโอมา
ครับ
ว่าตอนนี้พญานาคน่ะหนีขึ้นมาแล้วว่าซั่น
ครับ
งวดสิมานี่ก็สิถูกอีกว่าซั่นเพิ่นว่า
อื ม
บัดนี้อ่าปู่ดำก็เลยบอกว่าตอนนี้ลี่ดีปันยังยมทูตพญานาคอันที่ว่าสินำมาตามจับไปนะหาจังไดก็หาบ่เห็นว่าซั่น
เอาง่ายๆทหารพญานาค
ครับ
ทหารพญานาคน่ะมานำอยู่
ครับ
อ่า แต่ว่าพญานาคตนนี้นี่เพิ่นหนีขึ้นมาเพื่อสร้างบารมีสร้างบุญ
โอ้ ครับ
อ่า มาสร้างบารมีกับมนุษย์นะ
ครับ
เพราะว่าอยู่เมืองเพิ่นก็อ่า อันนี้ก็คือเว้าบ่แม่นว่ารู้ดีดอก
ครับ
ในเมืองเพิ่นนี่ การสร้างบารมีนี่ก็สิต่างกันนี่กับสร้างบารมีของบ้านเฮาอันบ่
ครับ
ก็สิเป็นบำเพ็ญนะนะ
ครับ ครับ
อ่าแต่ว่าขึ้นมาบ้านก็มาบอกเลขบอกเบอร์คนได้โชคได้ชัยนำก็อาศัยบารมีส่วนนั้นจังซี่นะ
ครับผม
อันนี้คือเดาดินี่คาดการณ์นะนะว่าสิประมาณนั้นวันต่อไปบ่แม่นว่ารู้ดีแท้บุญพารวยบ่แม่นนี่
อืมคาดการณ์คาดการณ์
ค่ะ
อันน่ะเฮาเฮาก็คาดเดาคือกัน แต่ว่าบัดนี้ในส่วนเพิ่นฝันว่าเลขร้อยมานี่
ครับ
เลขร้อยมานี่มันไปคือกันกับงวดที่เพิ่นแตก168บ่
ครับ
แม่นบ่
หกหนึ่งแปด
618 168นี่ล่ะแตกสามตัวน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวให้ย้อนกลับไปเบิ่งหนึงก่อน ยังสนใจอยู่ดิที่หน้าเว้าเบิ่งหนึงนั่น
อ่า อ่าเอา อ่า
คือเห็นแม่ครู่ว่าอีหยังเกาะขั้นขั้นบอกถืออีกจักงวดกว่าเพิ่นสิกลายเป็นมนุษย์น่ะ
หก
ผมบ่แม่นกลายเป็นมนุษย์อยู่เมืองมนุษย์ได้
เพิ่นเพิ่น จะมาอยู่เมืองมนุษย์ได้
อยากขึ้นอยากลงในปกติ
โอ้
ค่ะแต่บ่
โอ
คือ
ถูกจับ
้
บารมีพ่อนะ
โอ้
ค่ะ
มันเป็นจังซั่น
บารมีพ่อบ่แม่นว่าสิกลายเป็นมนุษย์นี่
โอ้
คือพญานาคเพิ่นอยู่สูงกว่ามนุษย์อยู่ล่ะ
ครับ
ความหมายก็อยู่อ่าเขาเจ้าว่า อยู่ในชั้นภูมิธรรมอ่าเทวดานั่นล่ะอ่า
ครับ อืม
ตอนนี้ก็รับ
จตุมหาราชิกา
อ๋อ
อ่าอยู่อยู่ชั้นนี้เพิ่นว่าดิ
คัน คันสมมุติบอกเลขคือครบแล้วก็คือสิมาอยู่ อยู่จังไหนก็
แบบว่าอยากอยากอยากลงไปหรืออยากขึ้นมาโลกมนุษย์จังซี่
ใคร อืม
โอ
ก็ได้จะบ่ถูกจับ้อีกจังซี่นะ
บอกบอกเลขถือครบเรื่องสินะบ่บ่แม่นบอกเลขถือครบดอก ต้องมาเข้าใจว่า
ให้ถูกหกงวด
อ่า บอกเลข
ครับ
จนบารมีอิ่ม
โอ้
อิ่มบารมีก็สิสามารถขึ้นลงได้
ค่ะ
โอ
เพราะว่า
้
อ่า ได้ยินแม่ครูว่าสั้นนาคเนี่ยเพิ่นก็แบ่งตามบารมีเด้ผู้ใดบารมีหน่อยบารมีหลายผู้ใดบุญน้อยบุญหลายนะก็สิแยกแยะออกไปนั่นก็คือจังเฮานี่ล่ะเอ้าอ่า
ครับ ครับ อืม อ๋อ
เริ่มจากอ่านี่ก็บ่แม่นดูถูกการงานนะครับเด้ออันนี้คือเปรียบเทียบ จากก่อสร้างแม่นว่ามางานออฟฟิศ
ครับ ครับ ครับ
แม่นว่ามาผู้จัดการมาหยังไต่ระดับขึ้นมาคือกันนะนะ
อืม โอ้ บาดนี้พ่อสะสมบารมีเสร็จปั๊บเรียบร้อย
อืม
ผ่านเขาออกโดยบ่ต้องผ่านต่อหม้อเลย
นะ
โอ้
อืม
อยากเข้าอยากออกได้
ต้องท่านตอบว่า
โอ้ เป็นอย่างสั้น
ค่ะ
แล้วบัดนี้ให้แนมดีๆ ในส่วนของตัวเลขพญานาคงวดนี้ก็คืองวดบางหนึงกับเขา
ครับ ครับ
คือหลุดมาสองงวดนั่นบ่
ครับ
หลุดมาสองงวดก็ก็มาติดอีกแล้วนี่ มาเข้าอีกแล้วคืออ่าในลักษณะที่เลขเข้านี่ก็ก็เป็น
อืมมาเข้า
บังเอิญแม่ครู่กับว่าพญานาคนี่ขึ้นมาไอ้ช่างกับฝันว่าขึ้นหนีขึ้นมาอีกกันวะ
ฝันฝันมื้อนั้นน่ะท่านได้ว่าอ่า ที่รอบแรกที่หนูฝันน่ะแหมที่เฮาอ่าปล่อยบ้านหนองภูมิมื้อนั้นน่ะที่อ่าเพิ่นโทรมาเว้าสู่ฟัง
ครับ ครับ ครับ
ทางที่ท่านได้เว้ากันกับแม่ครูเลย แต่ว่าเราเราฮู้ได้จังใดซั่นเด้ว่าพญานาคตนนี้น่ะหนีขึ้นมาอยู่อั่นโลกมนุษย์ตอนนี้กำลังมีคนตามหาอยู่ลีจังไดอันลีลีบ่มีคนตามหาเห็นน่ะแหมจ้ะ
ครับ
จ้ะก็เลยบอกว่าให้พญานาคตัวนี้ลีดีๆปู่ดำน่ะไปบอกว่าซั่นเพิ่นเลยว่าเลขงวดนี้น่ะสิถูกอีกว่าซั่น
อ่า โอ้นั่น
จ้ะ เพราะว่าหนีขึ้นมาได้แล้วว่าซั่น
ครับ
จ้ะ
อืมอ๋อเขาก็คอยถ้าฟังข่าวไปเรื่อยๆว่าตอนใดสิถูกจับขึ้นไปอีก
แมน
ค่ะ
แมน
อ่า ตอนนี้ยังหนีได้อยู่โอ้ยว่าว่ามันนักเที่ยวโทษแหกคุกเนาะอุกอังน้ำเรียพญานาค
เออแล้วก็กับกับเพิ่นฝันเห็นล้อสิบเพิ่นนั่นล่ะ อ่า แต่งแต่งเขาเอิ้นจั่งใดล่ะแต่งชุดเพิ่นนั่นล่ะ
แต่งสุดเต็มยศ
ค่ะแต่งชุดเอ่อเต็มยศเพิ่น
อ่าช่วยตัวเลขให้เพิ่นเบิ่งหนะช่วยตัวเลข
เพิ่นก็ นี่
เดี๋ยวสิได้ถามมาเก้าหาครับนี่มาแต่ไสนี่เก้าห้ากับหนึ่งศูนย์นี่มาจังไหนเห็นบ่เห็นบ่
อืม
เห็นนะครับ เห็นเห็นเอาไว้ตรงนั้นละ
อ่า
นะ
ตัวเลขที่ร้อยมากก็คือตัวเลขเจ็ดเก้าศูนย์
รับขึ้นมานี่ล่ะมาบอกเลขนี่ล่ะจ้ะ
อืม ให้ว่าตอนนี้มีเลขเท่านี้ล่ะ
มีเท่านี้
เลขไปเชียงทูบเชียงไทยเชียงอีหยังเพิ่นไปน้ำมันน้ำนี่เพิ่นเพิ่นมีเลขทูบเลขหยังบ่
เลขทูปได้ตัวเดียวกันเลยก็คือเก้าศูนย์
โอ้เลขทูบได้เก้าศูนย์เพิ่นก็มีในส่วนตัวไอ้แซมนี่เราก็สิไปอ่าไหว้สถานที่พญานาคต่าง
ค่ะ
ๆ
ครับครับ
อ๋ออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูลืมบอกสู่ฟังตอนนี้เพิ่นย้ายปู่พญานาคนี่มาไว้หม่องน้ำเพิ่นแล้วเพิ่นอัญเชิญมาพี่แล้วบาดนี้มื้อนั้นอ่ามันมีมันมีคนคือจังละว่ารูปร่างใหญ่ๆนี่เนาะหนูลืมเว้าเรื่องนี้สู่ฟังอ่า
เนาะบ่ว่าสิเป็นคำชะโนดอีหยังต่างๆนั่นน่ะ
ครับ
มาบอกว่าเจ้าน่ะ ตั้งพญานาคตั้งปู่พญานาคนี่บ่ถูกหม่องให้เจ้าย้ายเด้อว่าซั่นคันเจ้าบ่ย้ายนี่เพิ่นมาบ่เอ่อเพิ่นสิขึ้นมาบอกเลขบ่ได้ว่าซั่นเพิ่นก็เลยย้าย
อืม
อืม
ไปทางเขาเอิ้นทางทิศหยังก็ล่ะ
เอาเป็นว่าง่ายให้ถูกต้อง
จ้าย้ายย้ายให้มันถูกทางมันพอเพิ่นย้ายมาเพิ่นก็มาฝันเลย
อ่า โอ
ค่ะ
อืม
้
คือเพิ่นย้ายมาทางทิศตะวันออกเฉียงออก
หนูก็บ่รู้อันเพิ่นก็บอกว่าให้ย้ายมันถูกทางตอนนี้ถูกแล้วเพิ่นก็ฝันเลยว่าซั่นเพิ่นอัญเชิญจากคุณมาเพิ่นก็มาซื้อพญานาคเจ็ดเศียรเก้าเศียรนี่เฮ็ดเป็นหม้องให้ปู่อยู่เลย อยู่เรือนเพิ่นนี่
โอ้ เอออยู่เฮียนเลยเดี๋ยวนี้
โอ้
ค่ะ
เนาะ
ครับ
โอ้ย หลังจากที่หลุดไปสองงวดในให้ว่างวดนี้ก็เป็นข่าวดี กระแสข่าวดีมาอีกแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าทางนี้ทางนั้นการที่ทางช่องนำเสนอไปนี่บ่แม่นว่าชวนให้เชื่อเด้
ครับ ครับครับ
ไม่ได้แนะนำเอ่อไม่ได้โฆษณาชวนเชื่อว่า อันนั้นเป็นจังซั่นอันนี้เป็นจังซี่เจ้าต้องเชื่อเด้บ่ได้ว่าครับ
ครับ
อันนี้มาแบ่งปันให้ใส่สติดีๆใส่วิจารณญาณ
ครับ
ว่ามันมีความเป็นไปได้บ่
ครับ
เอ่อทางช่องก็สงสัยคือกันจนได้ทายทำให้พ่อพี่น้องเบิ่งสาเหตุที่ลงคลิปไปนี่ก็อยากให้วิเคราะห์ไปนํกัน
ครับ
ว่ามีความเปลี่ยนไปได้จังใดในส่วนเออพญานาคนี้ขึ้นมาว่าบอกเลข
ครับ
จังสั้นที่นะ
ค่ะ
หลังจากที่เพิ่นบอกถือที่งวดติดนี่เนาะ
สี่งวดติด
แล้วก็มาเว้นสองงวดแล้วก็มาบอกถึงงวดวัน
แม่น
ที่ผ่านมาวันหนึ่งหันนี่เป็นห้างวด
แม่น
งวดนี้คืองวดที่หก
ครับ
ค่ะ
อืม
คันแม่นถืออีกเนี่ย
แม่น
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันงวดวันที่หนึ่งอ่ากรกฎาคม
ครับ
นะกรกฎาคมนี่ละว่าที่นั่นจังไหนที่ที่เขาว่าเขาเนาะ
แม่น
ซึ่งเลขตัวนี้ก็ตรงกันครับหลายส่วนนี่
แม่น
ตรงกันครับหลายทางตรงครับหลายสำนักหนึ่งเลขตัวนี้
บ่ต้องว่าใส่ไผดอกว่าใส่น้องภูมิเอา
นะ
อ่าชื่นใจแล้วล่ะคันเห็นว่าแต่ผมคือกันกับน้องภูมิแต่บ่ได้เอาเลขน้องภูมิมาปล่อยดิ
แมนแมน
เลขของพญานาคก็คือส่วนของพญานาค
บ่แม่นไอ้เลขพญานาคนี่เพิ่นปล่อยออกมา อ่าก่อนก่อนหน้านั่นเด้เนี่ยเลขชุดนี่ปล่อยปล่อยตั้งแต่ตองวดแล้วเพิ่น
ครับ แม่น ครับครับ
ก็คือเพิ่นได้จักมือเลขออกสองสามมือเท่านั้นเนาะก็ก็มาได้เลขตัวนี้ออกมาอ่าแต่ว่าในส่วนเลข อันนี้ก็ฝันเมื่อคืนนี่มันก็มาตรงกับอันนี้เด้
อืม
ค่ะแล้วแล้ว
ครับ
มามาตรงกันกับส่วนนี้พอดี
ก็เลข เลขธูปที่เพิ่นจุดก็ได้เก้าศูนย์หนูก็เลยเขียนเพราะว่ามันมันตรงกันอยู่แล้วหนูก็เลยบ่ได้เขียนเลขธูปจังซี่นะ
อืม
บาดนี้เป็นซี่บาดนี้ อันนี้ความเห็นต่างของผมเป็นจังซี่ก็คือเก้าห้าหนึ่งศูนย์นี่ คนเลย โคเล่เลย
วิ่นใส่กันเลย
อืม
วินเลย
อืม
จับใส่กันทุกตัว
แมนเลขออกอยู่ในนี่
อืม
เป็นหยังค่อยว่าเลขออกอยู่ในนี่ มันมักจังซี่อยู่ในใจเดี๋ยวนี้นะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวห้าศูนย์หนึ่งศูนย์เนี่ยเก้าศูนย์ยังสินะ
ครับ
ค่ะ
เอาศูนย์นี่มาวิ่นใส่ให้เบิดนี่ถือรถเลขเดี๋ยวนี้นะคือว่าเด้
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่า
คือว่าโดยส่วนตัวเด้
อ่า แต่ว่ามันมีคนไทบ้านหนูเนาะอันแม่ที่เพิ่นเคยถือเลขนำไอ้แซมนี่ดีเพิ่นบอกว่างวดนี้คือฝันดีแถวเลขพญานาคไปเสี่ยงว่าซั่นฝันว่าไอ้แซมน่ะเลือดน่ะอาบเต็มโตอยู่ไหลลงมาว่า
บ่
โอ
ซั่นแล้วว่าอ่าแม่
้
อืม
เขียวน่ะแหม
โอ้
ค่ะ ผู้ผู้สนิทกับไอ้แซมมันน่ะ
อืม
คือฝันแบบนี้บุว่าซั่นแล้วว่า
อืม อืม
อืม
หรือว่าอ่าอายุเพิ่นบอกว่าซั่นหนูก็เลยว่าก็ก็ลองเอาอันตีลองเบิ่งหนูก็เลยว่าจั่งซี้
อืม อืม
อายุเพิ่นก็32ย่าง33เนาะ
อื
จ้ะ
มเอาครับแต่ว่าเพื่อนในส่วนตัวเลขนี่ก็คือสิมีซ้ำนี่
นี่ทำนี่
ค่ะ
แต่ว่าในส่วน FC ที่ติดตามน้องภูมิอยู่นี่ก็อย่าลืมเด็ดขาด
ครับ
สิมีเจ้าหนึ่งอยู่ที่มีเส้นกันกับเราน่ะน่ามีเรามีเส้นกับน้องภูมิแม่นบ่อ่า
ครับ ครับ
ซึ่งเราถือกับน้องภูมิมาหลายงวดแล้ว
ครับ
คือคันเล่ามาน้องภูมิสิหยิบลอตเตอรี่ให้โลด
อ๋อ
อ่า
ครับ
ตั้งแต่ โอ้ตั้งแต่หลายงวดแต่เราถืองวดละหลายแสนเจ้านี่ก็ได้
อืม
เราสิมาเมื่อใดยังบ่รู้
ครับ
เออ แต่ว่าเฮาก็สิคอยติดตามคอยย่องไปจอบอยู่เรื่อย
อ่า
เนาะเอ่อเฮาก็มาลุ้นกันว่าเพิ่นสิมาหยิบตัวใดมาตรงกันบ่ครับ
ครับ
อ่าในส่วนเลขที่ปล่อยไปแล้วคือ0605
ครับ
แม่นบ่เลขของภูมิแม่นบ่
แม่นแม่น
กันหยิบตัวเดียวกันนี่พระเจ้าโลดอืม
เขาแน่นอน
แม่น
อืม ขั้นเขาไอ้ขั้นหมายถึงว่าขั้นน้องพุ่มจับลอตเตอรี่ของแผงที่เพิ่นเคยหยิบประจำ
แมนแมนแมนแผงหยิบประจำแล้วก็คนที่จะเอามาให้น้องภูมิหยิบนี่คือถึกนะครับน้องภูมิตลอดเนี่ย
อ่า ครับ
อ่าเอาง่ายๆว่าสองคนนี่ดวงสมพงษ์กัน
แม่น
อ่าที่มาหยิบให้กันเนี่ย
ครับ
ที่ถ้าเปลี่ยนตัวใดถ้าเบิ้ง
ครับ
นี่ล่ะคือกอกสุดท้าย
แม่น
ว่าที่หยิบตัวใดเลขที่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนนี่อยู่กอกนี้เท่านั้น
แม่นแม่น
แม่น้องภูมิกันเน้นย้ำสั้นนี้
ครับ
จะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนอยู่ก๊อกนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นกระแสน้องภูมิให้ติดตามไว้ทุกคลิป
แม่น ครับ
เนาะ
ครับ
เออ เห็นสั้นจ้ะเอาโอเคเนาะ
ครับ ครับผมครับ
ชัดเจนเนาะในส่วนของเลขพญานาคกับยูนี่
ครับ
อ่า ในส่วนของเลขน้องภูมิก็ติดตามกันต่อไป
ครับ
อ่าพญานาคก็ติดตามกันต่อไป
ครับ
ว่าที่อ่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบอนะครับให้จับตากันไว้ดีๆอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้เนาะเนาะอ่าขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับ ครับผม ครับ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 ผมครับผมครับ